กู้ร่วมซื้อบ้าน เรื่องต้องรู้ กู้ผ่านง่าย การกู้ร่วมนะคะ กู้ซื้อบ้าน กู้ร่วมจะมี สอง กรณี กรณีที่ หนึ่ง ก็คือ อ่า ผู้กู้ร่วม สอง คนเนี้ยต้องการถือกรรมสิทธิ์ร่วมกัน ส่วนอีกหนึ่งกรณีก็จะเป็นการกู้ร่วมที่ผู้กู้หลักอะค่ะ เครดิตอาจจะประเมินมาแล้วได้ไม่ถึงเนาะ ทางธนาคารก็อาจจะแนะนำว่าให้หาผู้กู้ร่วม ซึ่งผู้กู้ร่วมอะก็จะต้องมีรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้ ถึงจะมาช่วยกู้ร่วมได้ ส่วนใครที่สามารถกู้ร่วมได้บ้าง ก็จะมีพ่อแม่พี่น้องแท้ๆ นั่นคือสายเลือดเดียวกันนั่นเอง ก็คือคุณพ่อคุณแม่ อ่า สามารถกู้ร่วมกับคุณลูกได้ หรือว่าคุณลูกสามารถมาช่วยกู้กับคุณพ่อคุณแม่ได้แบบนี้ค่ะ ก็คือใช้เครดิตร่วมกัน แต่ก็อย่างที่บอกจะต้องเป็นเครดิตที่สามารถตรวจสอบรายได้ที่มาที่ไปของรายได้อะค่ะ ก็ต้องชัดเจนตรวจสอบได้เนาะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็จะเป็นคู่สามีภรรยาที่สามารถกู้ร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่จดทะเบียนสมรสหรือไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็สามารถกู้ร่วมกันได้ค่ะ แต่ว่าผู้กู้ร่วมทุกคนที่จะมากู้ร่วมนะคะ จะต้องเป็นผู้กู้ที่มีรายได้ชัดเจนที่สามารถตรวจสอบที่มาที่ไปของรายได้ได้ถูกต้องนะคะ แบงก์ถึงจะอนุมัติสินเชื่อ เพราะว่าถ้าผู้กู้ร่วม อ่า กลายเป็นว่าเครดิตไม่ดี อ่า ติดบูโรแบบนี้ก็จะกู้ร่วมไม่ได้นะคะ หรือว่ารายได้ที่ไม่ชัดเจน หรือว่าไม่สามารถตรวจสอบได้อาจจะเป็นฟรีแลนซ์อาชีพอิสระที่รายได้ไม่มั่นคงแบบนี้ แบงก์ก็อาจจะไม่พิจารณาสินเชื่อให้นะคะ ต้องดูด้วยว่าผู้กู้ร่วมอ่ะสามารถ อ่า ตรวจสอบที่มาที่ไปของรายได้ชัดเจนไหม รายได้มั่นคงไหม